สำนักงานสิ่งแวดล้อมตรวจสอบน้ำทะเลสีดำที่ชายหาดเก้าเส้งจังหวัดสงขลายืนยันเป็นน้ำเสียจากคลองไม่ได้เกิดจากน้ำมันดิบ จากกรณีที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์รูปภาพมุมสูงริมชายหาดเก้าเส้งอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาที่มีคราบน้ำสีดำอยู่ริมชายหาดพร้อมระบุข้อความว่าน้ำมันดิบจากสงขลาไหลไปจังหวัดไหนประเทศไหน เชิญตักใช้ได้ตามสบายทำให้หลายคนต่างวิตกกังวล และเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนั้น ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกเจ็ด นางคนึงนิต ศรีสมัย ผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อม และควบคุมมลพิษที่ สิบหก นำเจ้าหน้าที่ส่วนการจัดการคุณภาพน้ำอากาศ และเสียงลงพื้นที่สำรวจเก็บตัวอย่างน้ำริมชายหาดเก้าเส้งโดยพบว่าน้ำสีดำในภาพไม่ใช่น้ำมันดิบไม่มีกลิ่นเหม็นตามที่มีการโพสต์ แต่เป็นน้ำเสียที่ไหลออกจากคลองสำโรงหลังน้ำลดลง อีกทั้งก่อนหน้านี้ฝนตกหนัก และทะเลมีคลื่นลมได้พัดตะกอนทรายที่กั้นปากคลองออกไปทำให้หลังจากฝนตก และน้ำทะเลลงน้ำจากคลองสำโรงก็ไหลลงทะเลตามปกติ ซึ่งเป็นประจำในช่วงนี้ของทุกปีตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนจากอิทธิพลมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือระยะทางที่คราบน้ำสีดำลอยขนานชายหาดระยะทางประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร เท่านั้น และจากการเก็บตัวอย่างน้ำ สาม จุดไปทดสอบค่าความสกปรกในรูปสารอินทรีย์แบคทีเรียกลุ่มโคลิฟอร์มทั้งหมดแบคทีเรียกลุ่มฟีคอลโคลิฟอร์มแอมโมเนียในหน่วยไนโตรเจน และโลหะหนักที่ห้องปฏิบัติการสำนักงานสิ่งแวดล้อม และควบคุมมลพิษที่ สิบหก สงขลา พบว่ามีค่าความเป็นกรดด่าง พี เอช หกจุดสี่ ถึง เจ็ดจุดสอง ค่าออกซิเจนละลาย ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดหก มิลลิกรัม ต่อลิตร ค่าการนำไฟฟ้า เก้าสิบแปด ถึง สองร้อยหกสิบเก้า ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร และค่าความเค็มเป็นศูนย์